ทุกคนครับ Lindis patch ล่าสุดปรับสกิล 2 ให้ปาโดนดอกละ 2,000 กว่าๆแรงขนาดนี้จะกลับมาติด meta แล้วหรือยังคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเจครับแล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่กันกับ Lindis ใน patch ปัจจุบันที่โดน buff สกิล1และสกิล2มานะครับสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่า buff อะไรมาบ้างเดี๋ยวผมอธิบายให้เร็วๆจะได้เข้าไปดูนะครับเทคนิคการฟาร์มแล้วก็รูนเทพพลังแฝงต่างๆให้เร็วขึ้นนะครับทิปจะได้ไม่ยาวนะอย่างแรกเลยครับสกิล1ของ Lindis เนี่ยไม่ใช่สกิล1สิต้องบอกว่าในส่วนของ passive นะครับในส่วนของ passive ของ Lindis คือการที่อัพสกิล1เสร็จปุ๊บเวลาเราตีนะครับเราจะตีได้ stack 1 stack 2 stack แล้วพอ stack ที่3ปุ๊บมันจะระเบิดเป็น damage ที่แรงขึ้นในส่วนตรงนี้ที่อัพมาเนี่ยนะครับเขา buff มาให้ระเบิด stack แรงขึ้นในช่วงต้นเกมครับถ้าบอกว่าจะฟาร์มได้ง่ายขึ้นในส่วนของสกิล1นะระเบิด stack ได้ง่ายขึ้นก็ฟาร์มได้ง่ายขึ้นสกิล2ครับก็คือถูกปรับมาครับให้ปาไปเนี่ยแล้วจังหวะที่ยืดเปิดตาแล้วระเบิดตู้มลงมาเนี่ย <laughs> damage มันจะแรงมากขึ้นนะครับโดนดอกละ 2,000 กว่าๆนะครับอันนี้ผมมีไอเทม3ชิ้นที่เป็น damage นะครับมันก็แรงประมาณนั้นแต่ว่าถ้าไม่รวมดาบแดงนะครับไม่รวมดาบแดงก็จะโดน creep ไปดอกละประมาณ 2,000 กว่าไอ้ตรงนี้ก็คือจุดทั้งหมดและที่ถูก buff มานะครับซึ่งถ้าถามผมว่าเฮ้ยพี่แล้วมันแรงขนาดแบบเราเอาไปเล่นได้เลยหรือเปล่าครับพี่อะไรเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวอยากจะให้ดูในเกมแต่ให้ความรู้สึกผมนะผมมองว่ามันก็เล่นได้มากขึ้นในระดับหนึ่งนะครับสามารถเอาไปเล่นได้ในบางเกมไม่ได้เล่นได้ทุกเกมนะครับเล่นได้แค่ในบางเกมนะครับเวลาแบบเจอพวกตัวละครหายตัวแล้วถ้ามันโดนเปิดโปงมันจะอ่อนลงแบบนี้พวกเจอซิเนเทียอาจจะได้อยู่เจอลิงเจอเคนอะไรเงี้ยก็เอาไปเปิดตาได้นะครับแต่ว่าถ้าเจอตัวละครพวกแบบมูลาเจออ้อยเจอคีล่าเข้ามาล้วงแล้วหลบ iframe สกิลหลบสกิลเราได้เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยชอบพวกนั้นในส่วนของเซตไอเทมเนี่ยก็ผมอ้างอิงจาก top เซิร์ฟเลยแล้วกันนะครับ ธนูฟาร์มรองเท้าตีเร็วดาบคิสลิกสติงโบเคนแล้วก็ดาบแดงนะฮะแต่ว่าก็จะมีการรัดไอเทมนิดนึงในช่วงต้นนะครับเพราะว่าไปลองเล่นมาแล้วผมว่าถ้าออกแบบ Firestorm Bow ไปเลยตอนแรกเนี่ยมันจะขาด damage มากๆเลยครับแล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะปิดเขาไม่ลงแล้วโดนเขา snowball จนเราแพ้เลยก็ได้เพราะงั้นผมแนะนำว่าขึ้นมาเป็นในส่วนของธนูฟาร์มเล็กนะครับรองเท้าตีเร็วแล้วก็ขึ้นมาเป็นดาบคริไปเลยแล้วค่อยขึ้นเป็นธนูฟาร์มใหญ่ก็ได้นะครับถ้าแบบเราอยากจะได้ดูดเลือดอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเกมไหนที่จะขึ้น Firestorm Bow หรือว่าธนูฟาร์มใหญ่ก่อนก็คือเกมที่เราโดนกดดันบ่อยแล้วเราแบบดูดเลือด creep ไม่ได้แล้วเราแบบเจ็บเราอยากจะกลับบ้านบ่อยอะไรเงี้ยออกธนูมาฟาร์มนะครับออกธนูมาเพิ่มดูดเลือดก็ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยก็จะดีขึ้นในกรณีนั้นแต่ว่าถ้าเกมนำเงี้ยก็เป็นแบบดาบคีสลิกสติงโบเคนดาบแดงแล้วค่อยมาขึ้นไอ้นี่ทีหลังก็ยังได้เลยนะครับประมาณนี้ในส่วนของพลังแฝงครับ top เซิร์ฟเอามาเป็นแบบนี้ก็ heal Gunslinger damage damage แล้วก็เอาเงินมานะครับอาเชมี่แต่ส่วนตัวผมมองว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณแบบไม่ได้แบบไปตีกับคนบ่อยขนาดนั้นนะเอา Endless Circle มาก็ได้นะก็คือตายเกิดตายเกิดแบบตายปุ๊บเกิดมาใหม่แล้วเล่นต่อบวกได้ต่ออะไรแบบเนี้ยก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับในช่วงต้นเกมกลางเกมเนาะเพราะตัวเราก็ผมว่า เก่งในช่วงต้นเกมกลางเกมแหละเก่งในช่วงกลางเกมนะครับถึงช่วง late game ก็เปิด fight เปิด map อะไรให้เพื่อนได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้โกงมากนะต้องพูดตรงๆนะครับในส่วนของ rune เป็น Rampage Assassinate Dragon Claw นะครับเน้นเร่ง damage cri ให้มันแรงเนาะช่วงแรกเราก็เลยออกเป็นในส่วนดาบ cri Slick Sting แล้วก็เอาจริงเนี่ยตอน late game ถ้าเราไม่ไหวแล้วจริงก็ออกเป็นรองเท้ากันซีซีก็ได้นะครับคือต่อให้ Slick Sting เนี่ยมันติด cri แล้วมันจะช่วยต้านสถานะเพิ่มขึ้นให้ 2 วิก็ตามนะครับแต่ถ้าเราโดน stun ก่อนตี stun ก่อนติด cri เราตายอยู่ดีครับเพราะงั้นไม่ต้องอายหรอกที่จะออกรองเท้ากันซีซีอ่ะมันแค่แบบความเร็วในการโจมตีหายไป 20 ดูเลือดหายไปนิดเดียวเองแต่ว่าได้ต้านสถานะมาเลย โดยไม่ต้องรอนะครับ Slick Sting ก็ต้องบอกว่าเป็นไอเทมที่สำคัญอยู่ดีถ้าเราไปออกเป็น Ifrit Claw เงี้ยอัตรา critical ก็ลดลงอยู่ดีนะครับเพราะงั้นอันที่เร่งอัตรา cri ได้ดีสุดก็เป็น Slick Sting แหละใน patch นี้นะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของต่อไปเนี่ยผมจะแนะนำวิธีการฟาร์มนะเพราะว่า Lindis เนี่ยถ้ารู้เทคนิคการฟาร์มจะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับแล้วก็การเดินเกมต่างๆของ Lindis ใน patch นี้ใน rank 40 ดาวในช่วงนี้นะครับก็ไม่ได้ต่ำมากไม่ได้สูงมากเรียกว่าเป็น rank กลางๆแล้วกันนะครับยังไงก็ตามขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผมและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้พาทุกคนมาอยู่กับแนวทางการเดินเกมของ Lindis ใน patch ปัจจุบันที่ถูกปรับมาให้เก่งขึ้นนะครับอย่างแรกเลยเห็นไหมว่าผมเปิดมาผมซื้อรองเท้านะครับเพื่อจะวิ่งให้เร็วครับเข้าไปในป่าแล้ววางสกิล2ไว้ที่ buff ฟ้าจะได้แบบสกิล2 re cooldown ไวๆจะได้ฟาร์มได้เร็วขึ้นเห็นไหมเนี่ยเป็นเทคนิคแรกเลยนะครับเปิดมาซื้อรองเท้าก่อนแล้วค่อยขายตอนถึงตรงนี้นะครับเพราะถ้าเราขายของก่อน 22 วินาทีจะได้เงินคืนมา 100% จากไอเทมที่ซื้อไปนั่นเองครับเห็นไหมเปิดปุ๊บเนี่ยระเบิดลูกละ600ครับ2ลูกบางทีมันจะรวม damage กันเป็น 1,200 เห็นไหมนะ 1,200 เราปาอีกลูกไปก็เป็น 1,200 บวก600 ก็ damage ต้นเกมประมาณ 1,800 แล้วครับสามารถที่จะเคลียร์ creep ได้เร็วมากๆเลยในช่วงต้นเกมเห็นไหมก็วิธีการฟาร์มเริ่มต้นเลยนะฟาร์มนี้ครับจะเร็วสุดนะหลังจากนั้นครับผมจะอัพสกิล2แค่ เริ่มแรกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปโฟกัสที่สกิล1เพราะสกิล1เนี่ยนอกจากที่จะเปิด map แล้วมี2 stack แล้วเนี่ยเห็นไหมเวลาตีมันจะมี stack อยู่ใต้เท้าศัตรูนะครับที่เป็น creep ถ้าเราตีครบ3ครั้งเมื่อไหร่นะครับ1 2 3โป๊ะระเบิด1 2 3ระเบิดเห็นไหม damage มันจะแรงขึ้นนะครับแล้วยิ่งอัพสกิล1เยอะเท่าไหร่เนี่ยไอระเบิด stack ที่ครบ3ฮิตเนี่ยมันจะแรงขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับเพราะงั้นก็เลยมองว่าอัพสกิล1นำนะครับแต่เปิดมาเวล1เนี่ยอัพสกิล2ไม่งงเนาะไม่งงเนาะเอาประมาณนี้แล้วก็ฟาร์มไปเลยครับหลังจากนั้นก็เดินฟาร์มตามปกติตัวละครของเราเป็นตัวละครที่ฟาร์มเร็วเว้ยต้องบอกก่อนมันฟาร์มเร็วประมาณนึงเลยและเทคนิคการฟาร์มบางทีเราอาจจะฟาร์มทั้งหมดป่าเลยก็ได้แล้วค่อยออกไปบวกหรือฟาร์มแบบตอนนี้ที่ผมฟาร์มอยู่ก็คือฟาร์มเกือบจะหมดป่าแล้วเดินมาบวกสาเหตุที่ฟาร์มเกือบหมดป่าแล้วเดินมาบวกเพราะอะไรเพราะเลือดอีกทีมมันน้อยครับเราสามารถที่จะมาแบบมาขย่มมาข่มอีกทีมได้นะเนี่ยวิ่งมาก็อาจจะเปิดสกิล1นะเห็นไหมเปิดตาปาสกิล2 slow ศัตรูไปแล้วเนี่ยครับสาเหตุหลักๆที่เราไม่อัพสกิล2นำด้วยความที่มันเก่งกับ creep มากๆแต่เวลาเราใช้ไล่ตีคนเนี่ยคนมันจะวิ่งหนีครับมันระเบิดไม่ค่อยโดนหรอกครับเราใช้ไว้แค่เปิด map กับตีคนเปิด map กับตี creep แค่นั้นนะครับถ้าคนโดนระเบิดตู้มมันก็แรงแหละแต่ไม่ค่อยโดน ไม่เคยโดนอ่ะกดดันเขาเสร็จครับก็มาโฟกัสที่ Objective หลัก ต้องบอกนี้ก่อนนะว่า Lindis เนี่ยมันเล่นได้แค่บางเกมนะครับมันไม่ได้เล่นได้ทุกเกมนะครับเป็นตัวละครที่ใช้ skill play ในการเล่นการอ่านเกมประมาณนึงเลยนะฮะเพราะงั้นก็ใครหยิบเล่นลองดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นะครับเนี่ยฟาร์มไปแล้วพอเราฟาร์มเสร็จเอา Objective เสร็จเวลาเล่น Lindis ก็พยายามครับที่จะกลับไปเอา Objective ที่ใหญ่ที่สุดก็คือพวก buff ฟ้า buff แดงผมเอา Objective เสร็จปุ๊บผมกลับไปเอา buff ฟ้าเลยเพราะ buff ฟ้าเนี่ยมันใช้เวลาเกิดนานกว่า creep ตัวเล็กนะครับประมาณนี้ creep ตัวเล็กสมมติตายปุ๊บ60วิ70วิมันก็เกิดตามนั้นแต่ว่าไอ้ buff ฟ้าเนี่ย90วิผมจำเวลาไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ประมาณนี้แหละ buff ฟ้า buff แดงมันจะเกิดเหลื่อมนิดนึงครับเพราะงั้นถ้าเป็นไปได้เอามันก่อนแล้วค่อยมาเอาตัวเล็กมันจะได้เกิดไม่ไกลกันมากนะครับ เนี่ยพอเราเก็บ Objective อะไรเสร็จปุ๊บตอนแรกผมกะจะไปบวกข้างบนใช่ไหมแต่ผมดูแล้วแม่งมอทอสว่ะ แม่งกล้ามใหญ่ดาบโตตีไปไม่ตายเราจะเสียเวลาการฟาร์ม creep เราก็เกิดมาหมดแล้วผมก็เลยวนกลับมาฟาร์มใหม่นะครับการเล่น Lindis มันจะเป็นประมาณนี้คือต้องอ่านเกมให้ได้ก่อนเวลาจะเล่นนะมันไม่ใช่ตัวละครที่ออกจากป่าแล้วบวกได้ตลอดเพราะ damage มันไม่ได้สูงครับในตอนต้นเกม damage มันเรียกว่ากระจอกเลยก็ได้นะเราต้องมีของสัก3ชิ้น4ชิ้นไปก่อนนะครับเกมนี้ผมก็พยายามรัดไอเทมซะด้วยซ้ำนะครับ พยายามจะไปขึ้นพวกดาบคีอะไรแบบนี้ก่อนมันจะได้แรงๆเนี่ยเดินไปเจอเขาเปิดตานะครับให้เห็นเขาหลบอยู่ในพุ่มก็หลบไม่ได้แล้วยัด skill อัดหน้าไปประมาณนี้ คืออย่างที่บอกเราจะเล่นในจังหวะที่เรามองว่าเราเล่นได้นะครับแต่ถ้าเราเล่นไม่ได้เราก็จะกลับไปฟาร์มครับ โดยหลักการมันจะเป็นประมาณนี้ซึ่งไม่ได้เล่นในทุกเกมนะย้ำ 5,000 รอบเลย ผมจะหยิบ Lindis มาในเกมที่ผมมองว่าอีกทีมไม่ค่อยเก่งมากหรือว่าเจอตัวละครที่เป็นแบบ ตัวหายตัวเยอะๆเราก็จะหยิบมาเพราะเราได้ภาษีในด้านเนี่ยเปิดตาเห็นไหมตัวละครของลิงมันจะวิ่งมาเนี่ยเราเปิดตาทุบเราก็ไม่ตายครับต้นเกมอะลิงมันโดน nerf damage มาแต่ patch หน้าไม่แน่นะอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้นะครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วพอบวกเสร็จไม่มีอะไรทำอ่ะ buff ฟ้ายังไม่เกิดใช่ไหมอีกนิดนึงอีก3วิ buff ฟ้าเกิดเราก็เก็บตรงข้างล่างนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยวิ่งไปบวกวิ่งไปทำอะไรต่อมาเดี๋ยวขออธิบายในส่วนของ skill นิดนึงนะเผื่อใครที่แบบไม่ได้เล่น Lindis นานแล้วแบบลืมนะครับ passive ของ Lindis ครับถ้าตัวละคร Lindis วิ่งเข้าพุ่มนะครับ Lindis จะตีเบิ้ลคล้ายๆกับเอรันดอร์ที่กด skill อะไรก็ตามแล้วตีอีกทีมันจะออกมาเบิ้ลนะแต่ Lindis วิ่งเข้าพุ่มแล้วจะตีเบิ้ลนะฮะแล้วก็ตีเบิ้ลก็คือตีแรงขึ้นนั่นแหละดอกละ 65% 2 ดอกเอาแบบชัวร์ๆเลยนะฮะแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นอีก 30% เวลาเรามุดพุ่มแบบนี้นะครับก็เวลาจะไปบวกหรือเวลาจะวิ่งเข้า fight อะไรก็ตามมีพุ่มก็พยายามเอาหน้างัดพุ่มนิดนึงจะได้แบบ วิ่งเร็วขึ้นนะครับเติม fight ไวขึ้นเห็นไหมเนี่ยหน้างัดพุ่มก็จะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ตีเบิ้ลอะไรอย่างนี้นะครับ skill 1เปิด map แล้วก็ยิ่งอัพเยอะ damage เวลาตีครบ3 stack ก็จะแรงขึ้น skill 2ก็เปิด map เหมือนกัน slow ศัตรูนิดนึงแล้วถ้าศัตรูยืนนานเกินจนระเบิดใส่หน้าเนี่ยมันก็จะระเบิดเป็น damage ที่แรงมากนะแผ่นนี้ buff มานะครับ ulti ก็พุ่งอย่างที่เห็นแหละนะครับถ้าไม่มีศัตรูก็ stack ไม่หายแต่ถ้าพุ่งโดนศัตรู stack ก็จะหายหมดซึ่ง stack จะเก็บมาจากการได้ฆ่าศัตรูหรือว่าตีนะครับตีแบบปกติเห็นไหมถ้าเราตีครบ3 stack stack ก็จะเพิ่มมา1 stack ตีศัตรูตายก็จะบวกมา1 stack ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าตีศัตรูตายหรือว่าแบบได้ stack มา1 stack เนี่ยจะลด cooldown ulti 1 วิด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆซึ่งเอาจริงผมว่า Lindis คงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะมาก เพราะว่ามันอยู่ในเกมมานานแล้ว แล้วก็สกิลไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยด้วยซ้ำนะครับ หลักๆเวลาจะวิ่งไปไหนมาไหนก็พยายามเปิดสกิล1หรือถ้าอยู่ไกลไปก็วางสกิล2ดักไว้ก่อนเผื่อมีคนดักพุ่มอยู่เราจะได้เห็นนะครับ ต้องบอกเลยว่า Lindis เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าคนเล่นเก่งมันจะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกเพราะว่ามันจะรู้มากครับ มันจะรู้มากมันจะแบบโดนดักยากนิดนึงแต่ก็โดนได้นะครับไม่ใช่จะไม่โดนนะครับโดนได้ตายได้อยู่ดีนะครับของมันโดนกันได้ครับใช่ไหม <laughs> ใช้คำว่าของมันโดนกันได้นะ สามารถที่จะเปิด map อะไรพวกนี้ได้หมดแหละ ปาสกิล2งัดเข้าไปอะไรเงี้ย ซึ่งถ้ามาเล่นเกมแรกๆอาจจะไม่ค่อยชินนะเพราะสกิล2มันค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวได้ไวครับก็คือเวลาเราสะบัดมือเงี้ยระยะมันจะไกลกว่าสกิลปกติในเกมเยอะก็ต้องค่อยๆหัดไป ประมาณนี้ เวลาเล่นก็พยายามเนี่ยเดินไปถ้าคิดว่าเขาอยู่พุ่มนั้นเห็นไหมปาพุ่มหน้ามีหรือเปล่าเราอาจจะเปิดสกิล1เปิดอะไรเช็คไปก็ได้เนี่ย ปาเช็คไปพุ่งเสียปุ๊บผมก็ถอยเลยนะผมว่าไม่ได้คิดจะเล่นเยอะอะไรนะครับเพราะว่าตัวเรามันเยอะมากไม่ได้มันก็เนี่ยค่อยๆนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยตีป๊ะแป๊ะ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 ถ้าเขาเปรี้ยวอะไรก็สวนได้ แล้วก็หาเงินครับอย่างที่บอกมี4ชิ้นอาจจะแบบพุ่งเปิดสตั๊ด1ทีหายได้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่มีก็อาจจะเหนื่อย ก็ต้องหาเงินกันไปครับเรียกว่าหาเงินวนกันไป ตีเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะกันไปใช้สกิล2เปิด map ก็ได้เห็นลิงอยู่แถวนี้หรือว่าช่วงนี้ผมเห็นคนเล่นเคนเยอะกว่าปกตินิดนึงนะแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ก็พอจะเห็นนะครับก็เอา Lindis ไปก็พอจะแก้ได้นะเปิดตานะครับแต่อย่าสไลด์เปิดปุ่มไปหาเขานะครับไม่งั้นเคนกระโดดสวนมานี่ผมบอกเลยกลับบ้านนะครับ เนี่ย ก็เห็นไหมผมว่าเคลียร์ creep ไม่มีอะไรทำผมก็เคลียร์ creep ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆ ตี stack เด้ง stack เด้ง creep ตายก็ได้ stack เด้งอีกประมาณนี้เลย เดินเคลียร์แล้วยิงป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะงุงิงุงิยิงงุงิยิงงุงิยิงงุงิ หลบแบบดิจิตอลไอ้นี่เขาไม่ยอมแบบไม่ยอมพุ่งมาหาผมผมก็งงกัน เล่นแบบอะไรของเขาก็ไม่รู้แต่ก็ดีแล้ว <laughs> ดีละกูจะได้แบบรีวิวง่ายๆหน่อย Lindis นะไม่ต้องรีวิวยาก late game อย่างที่บอกนะครับสกิล2ลูกละ 2,000 นะครับก็นี่เลยครับพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดณตอนนี้การันตีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คนครับสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง JOP นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีกเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นครับสุดท้ายนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับตอนเติมครับอย่าลืมครับใส่โค้ด JOP เข้าไปเขาจะได้รู้มาจากผมครับและจะได้จ้างผมต่อนะครับนี่สำคัญมากๆนะครับสำคัญกับปากท้องผมฝากไว้ด้วยนะครับไปดูในเกมกันเลยครับถือว่าเบิ่มอยู่นะครับแรงอยู่ แต่ก็ต้องย้ำว่าก็ต้องโดน บางทีอาจจะแบบเอาไป combo แก๊กเนี่ย <laughs> ปา skill ไปแล้วแก๊กดึงดูดปรูดแล้วเราก็ปาระเบิด skill 2ระเบิดแปะแปะ 2,000 2,000 ก็แรงอยู่ เนี่ยยิงปกติเรายิงดอกละ1,000เองครับ แล้วถ้าเรามองว่าเฮ้ยบวกไม่ค่อยได้แล้ว creep ยังไม่ค่อยมานะครับเราขี้เกียจบวกแล้วเราก็กลับมาฟาร์มได้เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวละครที่ ฟาร์มไวววดพรวดพราดมากนะครับฟาร์มเร็วมากๆนะ มันวิ่งทะลุป่าเร็วครับมันวิ่งทะลุป่าแล้วทุกครั้งที่มันวิ่งเข้าป่ามันจะตีเบิ้ลพอตีเบิ้ลก็ถือว่าเป็นภาษีที่ดีของตัวมันอีก วิ่งเข้าป่าตีโป๊ะ ตีเสร็จวิ่งต่อนะครับวิ่งเร็วขึ้นนะฮะก็ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะ แป๊บเดียว มันเคลียร์เร็วเว้ยพอมันมีของมันแบบวิ่งเป็นแบบ ยูเซนโบเลยเว้ย ดูมันวิ่งเลยเคลียร์ไปป๊อแปะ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 เนี่ยแต่ damage ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันไม่ใช่ตัว meta ขนาดนั้นนะ damage มันก็เลยดูแบบน่ารักกรุบกริบนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว meta สไลด์เปิดปุ่มหนึ่งทีผมว่าน่าจะหายชัวร์ๆแต่อันนี้ด้วยความที่ไม่ใช่ meta ก็สไลด์เปิดปุ่มตัวบางๆอาจจะมีโอกาสหายครับแต่แท้งนี่โดน 30% 40% ก็เก่งละ ประมาณนี้ไปแล้วกันนะ คิ 2,300 จัดว่าไม่แย่นะ อุ้ย 3,600 แล้วนะ พรว ก็ใช้คำว่าก็โอเคที่ buff มาจริงๆมัน buff skill 1มาด้วยนิดนึงปะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ที่ชัวร์ๆก็คือ skill 2ครับแรง พุ่งหลบยกคิกซี่ น่าจะประมาณนี้ครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับใครที่ยังเป็น main Lindis อยู่ก็คอมเมนต์มาพูดกันได้ว่าเฮ้ยมันเล่นแบบนี้พี่จริงๆมันออกแบบนี้ออกคอมนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ทำให้แล้วนะสำหรับเหล่าสมาคมชน <laughs> คนรัก Lindis แห่งประเทศไทยนะฮะก็หวังว่าจะได้ buff มากกว่านี้ในอนาคตนะฮะยังไงก็ตามวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสาวรำวงตัวน้อยต้องไปแล้วนะฮะน่าจะ 16.0 ปะ หรือ 15 ไม่ชัวร์เหมือนกันเจอกันนะครับไปแล้วบ๊ายบาย